เรื่องราวที่ไม่ดี ไม่น่าจะเกิดขึ้น ทั้งที่ระยอง บ้านค่าย แกง รวมทั้งสังกะสี แคดเมียมนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ เรื่องนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้ท่านพิมพัฒนานะฮะ ขอท่านได้โปรด กระชากลากไส้ คนชั่ว คนไม่ดีนะครับ คนอย่างนี้เขาเรียกคนพันตะกรวดนะฮะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ตะกรวดชั่วไม่มีวันตายฮะ สร้างเครือข่ายมาไม่ต่ำกว่าสิบปีครับ ขอท่านพิมพัฒนา ขอท่านพีรพันธ์ ขอนายกเศรษฐา ขอ ดี เอส ไอ ช่วยขยายผล เรื่องราวที่ไม่ดี มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงในยุคนี้ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยุคเปรต กำเริบเสิบสานครับ
สวัสดีครับ พัชระพลเจริญภักดีลุงเอกบางโหลงนะครับ ก็ ในบรรยากาศ ที่อบอวลด้วยสังกะสีแคดเมียม อย่างนี้นะฮะ กับผมและคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศ ขอส่งกำลังใจให้ท่านปุ้ยพิมพัฒนานะฮะ รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ในท่ามกลาง นักลงทุน อี อี ซี นะฮะทั้งระยองชลบุรีนะครับ เหตุเกิดที่บ้านค่ายก็ดีแกลงก็ดี ล้วนอยู่ในจังหวัดระยองอันเป็นพื้นที่ อี อี ซี เรื่องราวของสังกะสีแคดเมียมที่คลองกิ่ว เรื่องราวของนายหมาที่คลองกิ่ว ก็อยู่ใน อี อี ซี ครับ เรื่องไม่ดี เรื่องฝีใต้เท้าหรือฝีที่ก้นซึ่งใครนั่งทับไว้ไม่รู้ แต่มาแตกบานทะโลโท ในยุค ท่านพิมพ์นะฮะ ก็ท่านก็ต้องรับศึกหนักนะครับ ท่านพิมพ์เป็น ดี เอ็น เอ ของลุงตู่นะฮะจากคำประกาศของ ท่านพีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่ผ่านมา ที่แจ้งวัฒนะนะฮะที่ราชพฤกษ์ แล้วก็เป็น สองร้อยสี่สิบสอง ปี ของสถาปนารัตนโกสินทร์ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ท่านปุ้ยท่านพิมพ์พัฒนาลูกผู้หญิงหัวใจผู้ชายนะฮะ กระชากลากไส้คนไม่ดีครับเรื่องนี้มันสลับซับซ้อนครับ ผมว่าวันนี้เนี่ย อธิบดี ดี เอส ไอ ต้องคิดใหม่นะครับ เรื่องนี้สลับซับซ้อนครับผมพร้อมจะทำเป็นแผนผัง มอบเอกสารให้ ท่านพิมพ์แล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะว่าเราจะปล่อยให้คนดี ชื่อพิมพ์พัฒาเนี่ยนะฮะ สู้อยู่คนเดียวไม่ได้ครับเราเป็นคนไทยผู้จงรักภักดี เมื่อเราทราบว่าท่านพิมพ์พัฒาเป็น ดี เอ็น เอ แห่งความจงรักภักดีของลุงตู่ผู้จงรักภักดีเนี่ยเราต้องให้ความร่วมมือครับรักษาคนดีไว้นะฮะ ผมอยากจะบอกว่าสถานการณ์ สังกะสีแคดเมียมสถานการณ์ระยอง ระยองระยำ ระยำนี่ไม่เกี่ยวกับระยองนะเกี่ยวเฉพาะคนระยำไม่ดีบางหน่วยงานบางกระทรวงนะฮะระยองมีดีมีทุเรียนมีอะไรมากมายมี อี ซี ครับ แต่ที่ระยำคือคนไม่ดีครับคนดีก็ไม่ ระยำครับคนระยำน้ำหนักบ่าอาจจะสี่สิบเอ็ด น้ำหนักนะฮะสิบเอ็ดกิโลกรัม บางตัวนะฮะผมใช้คำว่าบางตัว บางตัวก็น้ำหนักสิบกิโลกรัมบางตัวก็น้ำหนักเก้ากิโลกรัม มีการวางแผนมาเป็นยาวนานเป็นเก้าปีสิบปีเพราะว่าผมมีหลักฐานเครือข่ายนี้ ที่จังหวัดหนึ่งในภาคกลางครับโดย ผู้หญิงนามสมมุติ ชื่อนางแสบครับ ตะกรวดนามสมมุติชื่อไอสัตว์นะครับตะกรวดนามสมมุติเนี่ยเป็นตะกรวดสายพันธุ์บ้านโป่งบางตัวนะฮะบางตัว แล้วก็ ตะกรวดตัวเป็นผู้สืบสันดานของตะกรวดน้ำหนักสิบเอ็ดกิโลครับ ไอ้นางแสบ ก็มีสามีเป็นทุนชาวจีนครับ จ่ายเงินให้ไอ้ชั่วเนี่ย ตีโกนครั้งละสองแสน ตีกอล์ฟนะครั้งละสองแสน เพื่อให้ได้มาซึ่งใบอนุญาตใบอนุญาตบางอย่าง เสร็จแล้วก็มีคนดีเขารู้ว่าเอ๊ะมันสร้างผิดพื้นที่สีเนี่ย จังหวัดไหนไม่รู้นะครับแต่ผมจะส่งเป็นเอกสารถึงถึง ท่าน พี ท่านพิมพ์พัฒาทั้งสองท่านเป็น ดี เอ็น เอ ลุงตู่แล้วก็ต้องส่งให้นายกธนิตด้วยครับเพราะนายกธนิตเป็นนายกครับ กำกับ ดี เอส ไอ นะฮะ ท่านพีกำกับยุติธรรมจริงแต่ยกเว้น ดี เอส ไอ สำนักงานแห่งชาติก็ดังเป็นพลุในยุคนั้นนิดเนี่ยไม่เคยมีปรากฏการณ์เป็นมาก่อนนะฮะ ปรากฏการณ์ป้องกระบวนการยุติธรรมดังเป็นพลุในยุคนั้นนิดครับ แต่ที่ผมพูดเป็นฟาร์มไม่ดีเป็นฟาร์มระยำสุนัข เรื่องราวเกี่ยวกับ โรงงานบางแห่งเนี่ยนะฮะ แต่ที่ผมพูดคือที่จังหวัดหนึ่งในภาคกลางครับ แก๊งไอ้แสบแก๊งไอ้สัตว์แก๊งไอ้ชั่วตะกรวดทั้งนั้นนะฮะที่ผมพูดเนี่ย ออกใบอนุญาตไปเขาเอาเงินเข้ามาแล้วห้าสิบล้านไม่นับค่าซื้อขายที่นะครับ สร้างก็เป็นพื้นที่สีแต่เรื่องออกใบบางอย่างไป ถึงเวลาเจอไอ้เจ้าที่ท้องถิ่นหักมุมเอาเงินไป หนึ่งล้านล้านห้าอะไรกันแล้วแต่ เอา ไอ้ผู้สืบสันดานกับไอ้สัตว์นรกน้ำหนักสิบเอ็ดกิโลก็ ทำไมฮะก็ต้อง บังคับขู่เข็นหว่านล้อมให้ไอ้นางแสบซึ่งสามีเป็นจีนเทาเนี่ย ยกเลิกใบรองอสี่ครับ แล้วใครโทรมาหาผมอะผมมีหลักฐานหมดนะฮะ ที่สำคัญคือ ความผิดสำเร็จตั้งแต่คนชั่วคนไม่ดีเนี่ย ลงมือในใบรองออะไรจะรองออะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้ลงไปเรียบร้อยสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ หลักฐานก็ยังอยู่นะฮะซึ่ง สัปดาห์หน้าผมคงจะต้องมอบให้ท่านพิมพัฒนาเพราะเชื่อมั่นแล้ว เชื่อมั่นเพราะว่า พี่ตุ๋ยเนี่ยประกาศเลยว่ารวมไทยสร้างชาติเป็น ดี เอ็น เอ ลุงตู่ เพราะนั้นลุงตู่ไม่ชอบการทุจริตคอร์รัปชัน ผมก็จะมอบหลักฐาน และจะเชื่อมโยง แปดเก้า ปีที่รู้ได้เห็น การตั้งพรรคการเมืองบางพรรค พรรคการเมืองบางพรรคก็ถูกไอ้ชั่วพวกนี้หลอกครับ อันนี้คือความเป็นจริงในประเทศไทยไงผมถึงเห็นด้วยกับ อาจารย์ยักษ์ไงฮะ วิวัฒน์สัญญากำธรเนี่ย ผมเจอท่านทั้งคอรมอสัญจรนครชัยบุรีที่บุรีรัมย์ผมก็นอนที่โรงแรมของคุณเนวิน ที่เชียงรายผมก็นอนโรงแรมดุสิตรีสอร์ทเก่าเป็นเดลิเวอรี่นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่ อาจารย์ยักษ์เนี่ยเล่าให้เราฟังเนี่ย เราเลยเรียนรู้ล้วนโกนขุนนางกังฉิน เสร็จแล้วเนี่ยมันมาตอกย้ำโดยลุงโทนี่เขาเล่าเรื่องไอ้แม็กครับ ลุงโทนี่เล่าเรื่องไอ้แม็กนะฮะผมถามลุงโทนี่ก่อน จังหวะที่ลุงโทนี่เมินหน้า ไม่รับพวงมาลัยน้ำใจจาก หลักชัยหนึ่งแล้วคุณสุทินเข้าใจว่า ลุงโทนี่คงคิดถึงเรื่องราวของไอ้แม็กก็เลย ไม่เห็นมาลัยน้ำใจจาก สุทินคลังแสงผู้เชี่ยวชาญทางยุทธศาสตร์ยุทธการยุทธวิธีนะครับ แต่วันนี้วิธีที่ไม่ดีที่จังหวัดหนึ่งในภาคกลาง ใช้เงินเทาสกปรกจากอีกกวนหนึ่งคือเนี่ยมันจะมีกวนเงินเทาหลายกวนนะฮะมีไอ้หัวเขียงบ้านอยู่สมุทรปราการกับไอ้ชั่วบ้านโป่งบางตัวนะครับ แล้วก็ไอ้ตะกรวดน้ำหนักสิบเอ็ดกิโลเลื้อยมาจากสองแควนะฮะไปผสมพันธุ์ที่ขอนแก่น ตะกรวดนะครับเพราะฉะนั้นคนไม่ต้องเดือดร้อนนะฮะผมพูดถึงเรื่องตะกรวด ตะกรวดกับเหี้ยเหมือนกันไหมต้องศึกไปพูดกับนักศึกษาสัตวศาสตร์แต่คงเป็นไฟล่ำเดียวกันครับ ครับวันนี้มหันตภัยร้ายกลางฤดูร้อนเรื่อง พี เอ็ม เรื่องสังกะสีเรื่องแคดเมียมเรื่องสารพิษต่างๆนานา มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ คือจะมาสอบสวนต้นหาสาเหตุวันนี้ไม่ได้ฮะต้องไปดูการบริหารงานบุคคลย้อนหลังไป ในอดีตสักสิบปีจะจะมองเห็นความเชื่อมโยงว่า ค่าของคนอยู่ที่คนของใครคนอะไรคนจันไรใครสั่งมาใครทำอะไรที่ไหนนะฮะนิติวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ครับกลุ่มนี้มาจากไหนนะ ผมเจอกลุ่ม ทุนเทาชลบุรีระยองเนี่ย ที่สำนักงานท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเอกชนเนี่ย ก็แห่ไปรับตะกรวดน้ำหนักสิบเอ็ดกิโลกับพวก แห่ไปรับคนที่ลงนามในใบอนุญาต บางแห่งให้เขา แต่ผมจัดแรลลี่ ไอ้ทุนเทาขอโทษนะทุนเทาเขาเขากับผมดีกันเขาเขาเป็นทุนเทา แต่เขามาแข่งแรลลี่ทำให้ผมรู้ทัน ตะกรวดน้ำหนักสิบเอ็ด กิโลกรัมบางตัวตะกรวดน้ำหนักสิบกิโลกรัมบางตัวตะกรวดเก้ากิโลกรัมบางตัวตะกรวดชั่วบ้านโป่งบางตัวฮะ อันนี้คือความจริงครับเป็นตะกรวดที่ กินไวน์ดำขอโทษครับกินตะกรวดนี่มันกินสารพัดมันกินของตกปรกมันจะกินเบียร์ดำกินไวน์ฟรีนะฮะ เหลือจากสนามสนามกอล์ฟบางปะอิน ไปกินของเน่าเหม็นที่ราชคาม อันนี้คือความเป็นจริงครับสรุปคือผมอยากจะบอกให้เห็นว่า เรื่องไม่ดีต้องขยายผลไป แปดเก้า ปีครับทุกจังหวัดไม่ใช่ระยองเท่านั้นไม่ใช่ของกิ่วเท่านั้นนะฮะจังหวัดอื่นก็เหมือนกันครับ ก็ถือโอกาสนี้ให้กำลังใจท่านพิมพัฒนา ดี เอ็น เอ ลุงตู่ ขอให้เป็นรัฐมนตรี ผ้าสีขาวผืนใหม่ มาแทนพี่เต่า พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ มือปราบ สังกะสีแคดเมียมขยะพิษในขณะนั้นครับแต่ในขณะนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอมอบภาระนี้ให้ท่านปุ้ยพิมพัฒนา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดและ ท่านพีรพันธ์รองนายกรัฐมนตรี ดี เอ็น เอ ของลุงตู่ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พัชระ พวงเจริญภักดี กองหนุนคนดีครับส่งเสริมให้คนดีได้ ปกครองบ้านเมืองตามแนวทางพ่อหลวงรอเก้าครับสืบสาน รักษาต่อยอด ตามแนวทางพ่อหลวงรอสิบครับ วันนี้เรื่องราวไม่ดีมันหนักหนาสาหัส สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปรตสกปรก เขาเรียกว่าเป็ดอุตพิษคลองเมืองเหิมเกิมนะฮะ สร้างความไม่ดีทั้งสังกะสีแคดเมียม และสร้างเรื่องระยำบางเรื่องที่ระยอง ทั้งแกลงทั้งบ้านค่ายนะครับ เรื่องเหล่านี้ผมเชื่อมั่น ท่านพีรองนายกรัฐมนตรี เลขาขิง นะครับ และก็ท่านพิมพ์นะฮะ เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยในสมัยลุงตู่ หนึ่งคือมาจาก รัฐาธิปัตย์กับลุงตู่สองมาจากการเลือกตั้งครับ นายกลุงตู่นะท่านเฉ่งปีคนไม่ดี และตะกรวด น้ำหนักสิบเอ็ดกิโล ไปแล้วนะฮะว่า ห้ามเด็ดขาดในการเข่นฆ่าประชาชนด้วย สังกะสี แคดเมียมและขยะพิษ ในจังหวะที่ลุงตู่ท่านขึ้นเป็นองคมนตรี และมีการเลือกตั้งมีการตั้งรัฐบาลใหม่ คนชั่ว และสัตว์นะฮะ คนชั่วคือคนไม่ดีสัตว์ก็คือตะกรวด ก็รวมตัวกัน กับจีนเทาเงินทำ เงินเทาครับทำร้าย ประชาชนเข่นฆ่าประชาชนครับ ผมมีเอกสารบางเรื่องบางราวตั้งแต่สองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เกี่ยวข้องกับคนไม่ดีและตะกรวดชั่วนะฮะและ ทุนเทาขณะนั้นผมตั้ง พรรคการเมืองพรรคหนึ่งครับ ผมเชื่อมั่นท่านพี เชื่อมั่น เลขาขิงครับก็ ขอฝาก ประเทศไทย ขอฝากชีวิตคนไทยไว้กับ อาจารย์พีท่านพี เลขาขิงครับพัชระ พูลเจริญภักดี รวมพล คนรักขิง ด้อมอาจารย์พีรพันธ์ครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ